เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ในการปฏิบัติการของ
อืม
DSI ที่วัดธรรมกายนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่ในช่วงของ
ครับ
News One ทันข่าวเราก็ได้มีการอัปเดตสถานการณ์ให้ได้ทราบไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นการออกมาแถลงเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่ทาง
อืม
DSI มีการประกาศว่าจะมีการยกระดับในการใช้มาตรการจากหนักจากเบาไปหาหนักเนี่ยนะคะก็มีการออกมาแสดงท่าทีจากวัดเป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ อืม ครับผมก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจจะเข้าบรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่งหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ค่ะเพราะว่า ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณจตุพรยอดศิลป์ก็ไปประจำนะคะเพื่อที่จะรายงานสถานการณ์ในทุกช่วงเวลาถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเราก็จะตัดสดเข้านะคะไม่ใช่เฉพาะในช่วงของรอบวันทันเหตุการณ์แต่หมายถึงว่าทุกๆรายการของสถานี
ครับ ครับ
News One ถ้ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเนี่ยเราจะตัดทันทีนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเริ่มต้นกันที่อันข่าวนี้ก่อนนะครับไปกันที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ตรวจกำลังวัดธรรมกายนะครับก็เปิดเผยครับว่าจะใช้กำลังพล
ค่ะ
ยี่สิบหก กองร้อยนะครับซึ่งไม่มีอาวุธนะครับซึ่งผบตรก็เป็นห่วงเรื่องของมือที่สามครับ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจกำลังพลบริเวณเรียบคลองแอนนะครับทางเข้าประตูห้าและประตูหกของวัดพระธรรมกายพร้อมเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับว่ามีการใช้กำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยทั้งสิ้น ยี่สิบหก กองร้อยรวมทั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับในการปฏิบัติหน้าที่โดยยืนยันการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นั้นจะไม่มีการใช้อาวุธนะครับซึ่งเป็นการสนับสนุนการทำงานของ DSI ส่วนการปรับเพิ่มกำลังก็จะมีการพิจารณาอย่างเหมาะสมและจะมีการประชุมประเมินเพื่อประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกล่าวด้วยครับว่ายอมรับนะครับว่าเป็นห่วงในเรื่องของมือที่สามที่อาจจะอาศัยจังหวะนี้นะครับเข้ามาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่จึงได้มีการปรับกำลังดูแลตั้งด่านตรวจสกัดในพื้นที่รอบนอกพร้อมย้ำนะครับว่าจะใช้หลักการทำงานจากเบาไปหาหนักส่วนการข่าวก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อไปครับพร้อมกันนี้ครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อให้เกิดการปะทะจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อเช้านี้หรือไม่นั้นทาง DSI ก็จะเป็นผู้พิจารณาซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับทาง DSI แล้วก็ตำรวจนั้นจะมีการแถลงภาพรวมอีกครั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งครับ
มาดูท่าทีของรองอธิบดี DSI บ้างนะคะที่มีการเข้าเจรจากับพระมหานพพรนะคะซึ่งก็ได้ข้อสรุปในการที่จะลดการเผชิญหน้าโดยให้มีการถอยออกห่างคนละหนึ่งเสาไฟฟ้านะคะเพื่อป้องกันมือที่สามแทรกแซงค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็เปิดเผยนะคะภายหลังได้มีการเข้าหารือกับพระมหานพพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายโดยบอกว่าได้ข้อสรุปร่วมกันนะคะว่าจะมีการ ลดการเผชิญหน้าด้วยการให้ทั้งสองฝ่ายถอยออกห่างคนละหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้าหรือว่าประมาณสิบเมตรนะคะโดยมีการนำแผงเหล็กมากั้นตรงกลางแล้วก็ขอให้ทางวัดนั้นยกเลิกการเทศนาผ่านเครื่องขยายเสียงเพราะเกรงว่าจะเป็นการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกันพร้อมกับย้ำว่า DSI นั้นเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์พร้อมกับขอความร่วมมือสื่อมวลชนนั้นให้ช่วยกันกระจายข่าวให้ประชาชนที่อยู่ภายนอกได้รับทราบข้อเท็จจริงและไม่หลงเชื่อคำปลุกระดมซึ่งเจ้าหน้าที่จะพยายามอย่างสุดความสามารถในการรักษาความสงบเรียบร้อยส่วนขั้นตอนต่อไปนั้นจะอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์นะคะรวมถึงมาตรการในการตัดน้ำตัดไฟก็จะต้องมีการประเมินสถานการณ์เช่นเดียวกันโดยขณะนี้ก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้มีการตัดไฟแต่อย่างใดด้านพระมหานพพรก็บอกว่าผลการหารือดังกล่าวนะคะก็แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ต้องการที่จะให้เกิดการเผชิญหน้าและเกิดความรุนแรงเพราะความรุนแรงไม่ใช่ทางแก้ปัญหาจึงตกลงให้มีระยะห่างเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งหรือความเข้าใจผิดระหว่างกันพร้อมขอความร่วมมือสื่อมวลชนในการคัดกรองภาพที่จะออกสู่สาธารณชนโดยเฉพาะภาพความรุนแรงซึ่งทางวัดนั้นจะพยายามไม่ให้เกิดความรุนแรงจนนำไปสู่ความขัดแย้งพร้อมขอให้เห็นใจการพิจารณาการตัดน้ำตัดไฟว่ามาตรการดังกล่าวนั้นไม่ใช่แค่วัดได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่ายังรวมไปถึงประชาชนภายนอกที่จะได้รับผลกระทบด้วย ส่วนว่าจะมีการยอมถอยไปประตูห้าหรือไม่เนี่ยนะคะก็ต้องมีการเจรจาร่วมกันบนพื้นฐานที่ใช้ความรุนแรงส่วนกรณีพระของวัดพระธรรมกายรูปหนึ่งที่มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับพระธรรมชโยว่ามีการหลบหนีออกไปจากวัดแล้วนั้นส่วนตัวไม่ได้มีการรู้จักและไม่ได้เคยพูดคุยกันเรื่องนี้มาก่อนรวมถึงกรณีที่มีการทุบกำแพงเป็นการกระทำของศิษย์กลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะเข้ามาในวัดนะคะหลังมีประกาศของคสช.ในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ โดยทางวัดก็ไม่ได้ทราบเรื่องรวมถึงมีการระดมมวลชนก็เป็นเรื่องของเครือข่ายของวัดค่ะแล้วก็ขณะนี้นะคะมีรายงานสดเข้ามานะคะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณจตุพรยอดศิลป์ก็ไปติดเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่วัดพระธรรมกายตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณจตุพรคะ
ครับ สวัสดีครับคุณจตุพรครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปบรรยากาศสดๆเลยดีกว่า
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศสดๆที่วัดพระธรรมกายพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
เราตรวจสอบไม่ได้นะครับมันอาจจะสร้างความ
อันนี้บอกจตุพรโฟนอิน
ไม่เข้าใจกันระหว่างวัดกับเจ้าหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย กราบนมัสการทาง
อ๋อเขารายงานสด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งรั้วเหล็กก่อนนะครับ
โอเคครับผม
บริเวณหน้าประตูห้าของวัดพระธรรมกายในขณะนี้บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลงมามากแล้วเมื่อเทียบกับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับ ขณะนี้มีทาง ฝั่งวัดพระธรรมกายซึ่งมีทั้งพระภิกษุสงฆ์รวมถึงศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายอยู่คนละฟากฝั่งกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งขณะนี้เป็น กำลังพลของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง ระยะห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ในด้านฝั่งของวัดพระธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์ขณะนี้มีการนั่งฟังมีการเปิด เสียงการบรรยายของพระธรรมชโยเมื่อครั้งสมัยที่ยังอยู่ที่วัดพระธรรมกายให้ลูกศิษย์ได้ฟังกัน ส่วนใน เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ขณะนี้ ยังคงยืนปักหลักอยู่ ระยะห่าง ประมาณ ยี่สิบ เมตร มีความผ่อนคลายเกิดขึ้นมากโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้ออกมาแถลงกับสื่อมวลชน อธิบายถึงเรื่อง การออกหมายจับแล้วก็การ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจการเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปค้นภายในวัดพระธรรมกายตลอดสามช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับขณะนี้มีการดำเนินคดีทั้งสิ้น กับวัดพระธรรมกายรวมแล้วสามหมายจับสามร้อยแปดคดีมีการยึดประตู ทั้งหมดหกประตูรวมถึงการอายัดอาคารสิบห้าอาคารซึ่งตลอดที่ผ่านมา ทางพระสนิทวงศ์ก็ได้กล่าวว่า ทางเจ้าหน้าที่ของวัดได้ให้ให้ ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ DSI เข้าตรวจค้นจนทั่วพื้นที่ทุกอาคารทุกชั้นทุกห้อง มีการเซ็นเอกสารรับรอง ส่วนในเรื่องการเรียกพระสิบสี่รูปไปรายงานตัวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นในด้านของวัดพระธรรมกายครับเนื่องจากมีการแชร์กันในโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีการส่งภาพบางภาพซึ่งความไม่ สร้างความไม่สบายใจให้กับลูกศิษย์วัด รวมถึงในเรื่องเหตุการณ์ปะทะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้บาดเจ็บ ทางฝั่งวัดพระธรรมกายเป็นศิษยานุศิษย์รวมแล้วทั้งหมดเจ็ดราย มีผู้หญิงหนึ่งคนครับที่ ซี่โครงหักเจ็ดซี่เนื่องจากล้มแล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสนี่คือเป็นการ แถลงของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสครับ สถานการณ์ล่าสุดขณะนี้ที่นี่ยังคง ยังคง เบื้องต้นขณะนี้มี เป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบคือเปิดร้านอยู่บริเวณด้านข้าง บริเวณด้านข้างของวัดพระธรรมกายซึ่งอยู่บริเวณคลองแอนครับเป็นสตรี คนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านก็มีการออกมา ต่อว่าทางเจ้าหน้าที่ที่มา ประจำการอยู่ที่บริเวณนี้ครับมีรายงานล่าสุดครับว่าที่กองที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง หลังจากที่มีการประชุมกันเสร็จเรียบร้อยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ ภายหลังการประชุมร่วมติดตามสถานการณ์โดยรวม ตลอดทั้งวันในวันนี้ครับ ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้ให้สัมภาษณ์มีส่วนหนึ่งบางช่วงบางตอนครับที่กล่าวว่า หากพระธรรมชโย ออกมา มอบตัวแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเช่นนายสนธิลิ้มทองกุล ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะถอนกำลังออกทันทีครับ